ก่อนอื่นครับ ไปติดตามยอดผู้ติดเชื้อโควิด 19 ครับ ซึ่งเป็นยอดของวันอังคารที่ 8 กุมภาพันธ์ 65 ครับ ตัวเลขรวมมื้อนี้ 10,470 คนครับ ซึ่งเพิ่นแยกเป็นผู้ป่วยที่เดินทางมาจาก เป็นผู้ป่วยจากในประเทศนี่แหละครับ 10,196 คนครับ ผู้ป่วยที่มาจากต่างประเทศนี่ 202 คนครับ ผู้ป่วยสะสมตอนนี้ที่นับมาตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 65 ครับ อยู่ที่ 294,434 คนครับ ส่วนตัวเลขผู้ติดเชื้อในพื้นที่ 11 จังหวัดภาคอีสานตอนบนครับ ทางจังหวัดนครราชสีมาครับ เป็นข้อมูลของมื้อนี้ครับ ผู้ติดเชื้อรายใหม่อยู่ที่ 334 คนครับ ผู้ป่วยสะสม 40,316 คนครับ กำลังรักษาอยู่ 2,496 คน รักษาหายแล้ว 37,547 คนครับ เสียชีวิต 303 คน ส่วนจังหวัด KHONKAEN ครับ คุณผู้ชม เป็นตัวเลขข้อมูลของมื้อวานนี้ครับ มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ 173 คน ผู้ป่วยสะสม 36,572 คนครับ กำลังรักษาอยู่ 3,410 คน รักษาหายแล้ว 33,039 คนครับ เสียชีวิต 126 คนครับ
ค่ะ ส่วนที่จังหวัดมหาสารคามค่ะ ข้อมูลเมื่อวานนี้ค่ะ มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ 162 คน ผู้ป่วยสะสม 14,973 คน กำลังรักษาตัวอยู่ 1,434 คน รักษาหายแล้วค่ะ 13,484 คน เสียชีวิตสะสม 55 รายค่ะ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ข้อมูลเมื่อวานนี้ค่ะ มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ 125 คน ผู้ป่วยสะสม 25,399 คน รักษาโตหายแล้ว 154 คน หายป่วยสะสม 24,568 คน และก็ที่จังหวัดสกลนครค่ะ ข้อมูลวันที่ 6 กุมภาพันธ์ค่ะ มีผู้ติดเชื้อรายใหม่ 77 คน ผู้ป่วยสะสม 11,484 คน รักษาโตหายแล้ว 10,998 คน แล้วก็เสียชีวิต 40 รายนำกันค่ะ
ครับ ซึ่งก็ภาวนาให้ตัวเลขเป็นศูนย์ทุกจังหวัดทุกพื้นที่เร็วๆ ครับ
เอาไป